ไฮโดรไลซ์คอลลาเจนไตรเปปไทด์สารสกัดจากเปลือกอง,งุ่นเรสเวลาทอลเซราไมน์จากข้าวญี่ปุน่นสารสกัดจากส้มสีเลือดประเทศอิตาลีสารสกัดจากเมลอนสายพันธ์ุฝรั่งเศสทับทิมสเปนสารสกัดจากส้มซัสซึมาจากประเทศญี่ปุน่นพีชพาวเดอร์สารสกัดจากผลกุหลาบต่อคัดสันสารสกัดเกรดพรีเมียม ที่มีงานวิจัยทางคลินิกและได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลกมากถึง36ชนิดมารวบรวมไว้ใ,ในบูมเพื่อส่งต่อคุณ,ณประโยชน์สำคัญในการบำรุงผิวผมและเล็บของคุณให้แข็งแรงสวยงามและดูมีสุขภาพดีจากภายในเปล่งประกายสู่ภายนอกบูมได้นำเสนอสารอาหารเหล่านี้ในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบผงชงดื่ม ที่ให้กลิ่นหอมละมุนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมด้วยรสสัมผัสที่ยอดเยี่ยมหวานอมเปรี้ยวแบบผลไม้ตามธรรมชาติเพื่อให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่พร้อมเปล่งประกายบูมเพราะความสวยที่แท้จริงต้องออกมาจากข้างใน